สวัสดีครับพบกับผมในช่องคนไทยเลยออนทัวร์นะครับผม วันนี้เอาเอาอีสานครับเนาะ เมื่อนี้ กระเที่ยงแล้วอ่ะหิวข้าวครับผมพอดีเห็นเนื้อก็ได้ซื้อเนื้อมา กสิพาพี่น้องมาซอยจุครับผม กับทีมงานเมียด่ายังมาอยู่ครับผมมาเลยครับมาเลย ไปเลย ครับผมกับทีมงานเมียด่ายังมาอยู่นะครับผม
มามาพี่น้องมามา
มาครับมาเอาเลยสักคน จัดเลย
เอาได้ป่ะ
อืมจัดเลยจัดเลย
เอ้ย ยอมไอ้ยอมยอม แซ่บเลยเนี่ยเหมือนกรุงเทพนี่เนาะ
มา เดี๋ยว ทีมงานเมียด่ายังมาอยู่นะครับผม มาครับแสบๆครับพี่น้องครับ
พัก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 เอ้าพักเนี่ย
อันผู้ใดบ่มักเนื้อก็จะว่ากันนะครับเด้อ ใครบ่มักเนื้อก็จะว่ากันเด้อ
เอา
พักแล้ว
เป็นไงครับเป็นไง คุณต้นเป็นไงครับผม
พักพัก พักขนาด
ปลาขนาดบ่
เอ็ดญี่ปุ่นกินไปเลยนี่นะ
ซูชิเนาะอ่าซูชิอีสานเนาะ
เออ
เจ้าเอาต้นเนาะคอยเอาเนื้อก่อนเนาะ ครับพี่น้องครับพันหนึ่งครับผม พันหนึ่งดีนะ เอาครับเบิ่งเด้อเด้อ
โอ้ยคำนี่ไหม
เอาก่อนเจ้าเอาก่อนเอา
เอาก่อนเลยเจ้านะ
เอาเอาเอาเลยบ่
อ่า
โอ้ยคนอุดรเมาเลยได้ไหมเลย
เอา เอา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 คนเลยพอกันกันเลยเอา
เออ
เอา
เลยอุดรนี่ควายนะ
อืม ครับพี่น้อง คุณผู้ชมครับ เป็นไหน เป็นไหนบ้าเขา
โอ้คัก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 
เอาเท่าคักกันเนาะ
เบาเท้ากับพ่อเบาเท้าเลยเว้ย
แซ่บบ่
อืม
มาเด้อคนเลยอ่ะเบิ่งเขาน่ะนักกินมาเด้อเด้อ
น่ะ เรื่องหางานยำมันแล้วเนี่ย
ครับผมอย่าลืมอย่าลืมติดตามผมเด้อช่องคนเลยออนทัวร์ครับผม ช่องใหม่เปิดใหม่ครับผม ติดตามผมเนี่ย เป็นไหนจ่าต้นแซ่บบ่
ตับหวานตับหวาน
กินแล้วลืมบทคำเมดาเดียวโอ้คักเรื่องคักคัก
เอาทีมงานเมียดายังไม่มาอยู่ครับผม เมียดายังมาอยู่ โอ้หักว่ะ
อืม
โบแดดไม่หอนไหมครับเขาว่า
โอ้ยกินได้เดียวเดียวแล้ว
ก็แดดหอนครับผม เอาครับผม โอ้ผักขี้ดูไหม
ตับกับงามค่ะขี้ริ้วก็มี
อันนั้นครับ
สามสิบกี่บานเท่าพี่น้องเอ้ย
อันอันนี้เขาเอิ้นก่อนนะผักผักขี้ริ้วบ่นะบ่
สามสิบกี่บานเท่านั่นเด้อ
บ่ มันอยู่หมู่ไหนเนี่ย
โอ้ยมันกระเพาะมันตุนเนาะ
มันอยู่หมู่ไหนของหัว
กระเพาะอันนี้
มันกระเพาะบ่
เออ
เบิ้งนะครับเบิ้งนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนื้อ
เบิ้งตับแล้วโอ้พุ่นนะ
ครับผมครับผมเออนะครับ
โอ้ย
เอาครับเบิ้งครับโอ
อีพ่ออีเมียเอ้ย้
ตอนนี้ไหม คอยบอกเขาเขาบอกตับเด้อค่อยเอาแต่เนื้อเนาะ
เออ
เออเขาบอกตับค่อยเอาแต่เนื้อค่อยบ่สู้ว่ะ
ตัวนี้นะ
แบบนี้ค่อยอ่ะ ผมมีแต่ญี่ปุ่นเนื้อซูชินะครับ นี่ขอหน่อยด้วย
นะตับหวานเนี่ย
อุ้ยครับ ห้อยนี่ครับผม อ่าตับหวานเอาเสียต้นนะจัดเด้อนะเอา
แซ่บกว่างานนั้นลาบงานแต่งปะเนี่ย
อย่าลืมคำว่าติดตามผมนะ ช่องน้อยๆครับผม กดติดตามบอส รออยู่ครับผม ติดตามผมเนี่ย
ฝากกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝากติดตามนะครับผม
ส่งไม้ไอ้ซ้ายควายดีละ
อืม
เอา
เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่เลยครับผมจะมีคลิปใหม่เลยครับผม
เดี๋ยวไปอุดรย่ำใดแล้ว
ครับ
กลางดงเลยพี่น้องเอ้ย กี่สามกี่ทีนี่กินอยู่กลางดงเลยกลางภูนะ
อืม โอ้ขาดขนาดครับ มาครับ
เอาเจอกันไหมครับผมในโอกาสคลิปหน้าครับพี่น้อง
อย่าลืมครับกดติดตามช่องคนไทยเลยออนทัวร์นะครับผม โอ้ขักว่ะแชร์ไปดง
อ่ะ
ขอขอ